มาชมกันต่อในตอนที่ สิบเจ็ด ซึ่งจะพาไปชมขั้นตอนของการปูพื้นดาดฟ้าช่วงหัวเรือของเรือรบหลวง Sovereignoftheseas ซึ่งจะมีขั้นตอนอย่างไรนั้นต้องติดตามชมกัน สวัสดีครับ ผมชเวงโล่เจริญสุขเกษม หรือในแบรนด์ของ Chaweng ShipModel เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปชมเนื้อหาขั้นตอนการผลิตกันเลย และอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหน เพราะช่วงท้ายคลิปจะมีรูปแบบเรือสวยๆ ที่มีความอลังการมาให้ชมกัน ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง หากคลิปมีประโยชน์สามารถสมทบทุนได้โดยกดตรงนี้ เราก็จะได้พื้นดาดฟ้าช่วงหัวเรือของเรือรบหลวง Sovereignoftheseas เสร็จสิ้นสมบูรณ์สวยงาม ตอนต่อไปจะพาไปชมขั้นตอนการวางคานของพื้นดาดฟ้าชั้นที่หนึ่งของเรือรบหลวง sovereignoftheseas ลำนี้ ซึ่งจะมีขั้นตอนอย่างไรนั้นต้องติดตามชมกัน มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วขอแนะนำรูปแบบเรือสวยๆ ที่มีความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง ที่เป็นเรือจากทุกประเทศทั่วโลก โดยการคัดสรรนำแบบเรือที่มีชื่อเสียง มีเกียรติประวัติ ที่ดีที่สุดของแต่ละประเทศ มามอบให้กับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบงานเรือโบราณ โดยทาง Chaweng ShipModel มีรูปแบบเรือที่สุดอลังการกว่า หนึ่งร้อย รูปแบบเรือ ที่ทางทีมงานของ Chaweng ShipModel สามารถผลิตตามต้นแบบด้วยความละเอียดปราณีต ถูกต้องได้สัดส่วนเสมือนเรือจริงๆทุกประการ โดยการควบคุมดูแลการผลิตจากครูช่างอย่าง Chaweng ShipModel ทุกขั้นตอน หากท่านผู้ชมสนใจในงานเรือโบราณ สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่ง หากคลิปมีประโยชน์สามารถสมทบทุนได้โดยกดตรงนี้